เราชนะเช็คสิทธิ์คุณสมบัติลงทะเบียนเตรียมรับเงิน 7,000 บาทเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะสวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่องกีตาร์สตูดิโอค่ะสำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องกีตาร์สตูดิโอด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ตรวจสอบเราชนะเช็คสิทธิ์คุณสมบัติลงทะเบียนเตรียมรับเงินเยียวยาโควิด 7,000 บาทครบทุกกลุ่มจบที่เดียวเลยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อหาข่าวกันเลยค่ะ ค่ะข้อมูลที่สำคัญเราชนะนะคะก็เช็คสิทธิ์คุณสมบัติแล้วก็ลงทะเบียนก็มีดังนี้นะคะกระทรวงการคลังก็ดำเนินการแจกเงินตามมาตรการเราชนะให้แก่ประชาชนจำนวน 31.1 ล้านคนนะคะวงเงินไม่เกิน 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 2 เดือนรวมเป็นเงิน 7,000 บาทสำหรับเดือนมกราคมกุมภาพันธ์ 2564 แต่ว่าคาดจะทำการจ่ายเงินในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนะคะซึ่งวงเงินที่นำมาจ่ายในครั้งนี้ก็อยู่ที่ 210,200 ล้านบาทนะคะนี่ก็เป็นในส่วนของเงินรวมโครงการเราชนะ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็จะได้เริ่มรับเงินช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะโดยวงเงินช่วยเหลือเพื่อลดค่าครองชีพดังกล่าวนะคะเพื่อใช้จ่ายสำหรับการอุปโภคบริโภคโดยเฉพาะอย่างยิ่งค่าใช้จ่ายอุปโภคสาธารณูปโภคที่จำเป็นและก็ค่าใช้จ่ายสำหรับการเดินทางการคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์นะคะก็จะพิจารณาในเรื่องของรายได้ช่วยเหลือจะคุ้มครองประชาชนทุกกลุ่มอาชีพไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระหาบเล่แผงลอยรับจ้างเกษตรกรนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม 3 กลุ่มที่เคยพูดไปหลายๆคลิปแล้วนะคะก็มีอยู่ 3 กลุ่มด้วยกันนะคะซึ่งก็เป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอยู่ 14 ล้านคนแล้วก็กลุ่มที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่มโครงการคนละครึ่ง 15 ล้านรายนะคะแล้วก็โครงการเที่ยวด้วยกันอยู่ที่ 1.5 ล้านรายนะคะแล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มที่ไม่เคยลงทะเบียนรับสิทธิ์หรือไม่มีชื่อในระบบนะคะลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มเราชนะ .com นะคะส่วนคุณสมบัติก็พูดไปแล้วนะคะวันนี้ก็มาย้ำอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่จะได้รับสิทธิ์ก็จะเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะณวันที่รัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการคนกลุ่มที่ข้อที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมผู้ที่มีคุณสมบัติครบและก็ไม่ครบตามเงื่อนไขการได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานจากสำนักงานประกันสังคมณวันที่คณะ รัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการนะคะข้อที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของคนที่ไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือผู้ปฏิบัติงานอื่นในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับผลตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรงณวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการทั้งนี้หน่วยงานของรัฐ ให้หมายความถึงหน่วยงานของรัฐตามมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐนะคะพ.ศ. 2561 นะคะข้อที่ 4 ก็คือไม่เป็นข้าราชการการเมืองตามพระราชบัญญัติ ระเบียบราชการการเมือง 2535 และก็ที่แก้ไขเพิ่มเติมณวันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบโครงการไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการไม่เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุดไม่มีเงินรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทตามฐานข้อมูลที่มีล่าสุด กลุ่มที่ไม่ต้องลงทะเบียนเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือจะต้องตรวจสอบข้อมูลกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วเป็นอันดับแรกก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะเวลาโครงการผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับวงเงินช่วยเหลือทุกๆวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปหรือจนกว่าจะครบวงเงิน 7,000 บาท กลุ่มที่ได้ รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก็คือจะตรวจสอบเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์กรณีผู้ที่อยู่ใน ข้อมูลที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะคะก็ที่ได้ให้ความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผลหรือเปิดเผยเพื่อดำเนินการมาตรการอื่นๆของรัฐนะคะที่ผ่านมาการคัดกรองคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดจะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านการชำระเงินระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐก็คือ G-Wallet Application เป๋าตังเป็นรายสัปดาห์โดยสัปดาห์ละ 1,000 บาทต่อสัปดาห์วงเงินต่อคนต่อตลอดระยะโครงการก็คือจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะก็เป็นเงิน 7,000 บาท และก็ผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับกลุ่มนี้และก็จะเริ่มรับวงเงินช่วยเหลือทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะคะหรือจนกว่าจะครบวงเงิน สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนคัดกรองผู้ได้รับสิทธิ์ จะต้องลงทะเบียนคัดกรองได้รับสิทธิ์ก็คือกลุ่มที่ไม่มี ข้อมูลนะคะหลังจากที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะแล้วและก็ผ่านการคัดกรองที่กำหนดจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบ ชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐ G-Wallet Application เป๋าตังก่อนนะคะจึงจะได้รับวงเงินช่วยเหลือเป็นรายสัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทต่อ สัปดาห์นะคะตลอดโครงการนะคะจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเป็นเงิน 7,000 บาทนะคะผู้ที่ไม่มีข้อมูลสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนยังไม่มีข้อมูลนะคะและก็จะเริ่มรับวงเงินนะคะทุกๆวันพฤหัสบดีของแต่ละสัปดาห์เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นไปจนกว่าจะครบวงเงินนะคะ สำหรับกลุ่มเกษตรกรนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะซึ่งเกษตรกรเนี่ยก็จะมีกรณีที่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะคะก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะคะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่อาจจะมีอยู่ในกลุ่มผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะก็คือได้รับความยินยอมให้นำข้อมูลไปประมวลผลนะเพื่อเปิดเผยดำเนินการมาตรการอื่นๆของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะหากผ่านการตรวจสอบและก็คัดกรองตามคุณสมบัติข้างต้นแล้วนะคะก็หน่วยงานภาครัฐก็จะได้นำวงเงินนะคะช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐก็คือ G-Wallet นะคะก็แอปพลิเคชันเป๋าตังทันทีสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะต่อไปกลุ่มที่3ก็คือกรณีเกษตรกรที่ไม่มีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลนะคะก็คือจะต้อง ไม่มีทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะก็ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะโดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราชนะ .com นะคะหากผ่านการตรวจสอบคัดกรองคุณสมบัติต่างๆแล้วนะคะฐานข้อมูลหน่วยงานของภาครัฐก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือผ่านระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์โดยภาครัฐก็คือ G-Wallet นั่นเองนะคะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะหากเกิดว่าท่านมีปัญหานะคะก็จะมีศูนย์รับร้องเรียนเราชนะนะคะกระทรวงการคลังก็จะเปิดให้มีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนกรณีที่อาจจะมีผู้มีสิทธิ์แต่อาจจะไม่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบหากมีการตกหล่นสามารถแจ้งมายังกระทรวงการคลังได้สามารถตรวจสอบเช็คสถานะได้ที่เว็บไซต์เราชนะถ้าไม่ผ่านจะมีการแจ้งว่าเป็นเพราะอะไรนะคะนี่ก็จะเป็นข่าวที่ได้นำมาชี้แจงให้กับทุกคนได้รับฟังกันสำหรับทั้งกลุ่มต่างๆนะคะทั้ง3กลุ่มแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มต่างๆแล้วก็รอรับเงินนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ